รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตัวนี้น่าจะได้ เอส เอส อาร์ ครับ กลับมาเจอกัน Laser Channel อีกครั้งนะครับ รอบนี้ก็มีเกมน่าเล่นมาแนะนำให้เพื่อนอีกแล้วนะครับ รอบนี้เราอยู่กันกับเกม Illusion Connect นะครับ โดยตัวเกมเป็นแนว อาร์ พี จี Turn Based จากทางฝั่งของประเทศเกาหลีนะครับ ที่จะให้เพื่อนๆผจญภัยไปพร้อมๆกับสาวๆ และตะลุยด่านอีกมากมายเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ และระบบภายในเกมมีอะไรให้เราเล่นกันบ้างนั้น ยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆ และเทคนิคการเล่นเกมแบบนี้ที่ผมเอามาแนะนำอยู่เรื่อยๆแน่นอนครับผม พอเพื่อนล็อกอินเข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตา ยู ไอ ต่างๆภายในเกมนะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมมาแนะนำเพื่อนๆอีกทีละกัน ก่อนอื่นเลยเรามาดูระบบ gameplay ของตัวเกมกันก่อนเลยนะครับ โดยระบบ gameplay ให้เพื่อนกดเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีด่านต่างๆให้เราเลือกเล่นนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงด่านหกแล้วนะ ตอนแรกมันก็จะมีตั้งแต่ไล่ตั้งแต่หนึ่งมาเลยนะครับ นี่ด่านหนึ่งนะครับ นี่เลขหนึ่งนะ อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เลขสองนะครับ นี่ แล้วก็เลขสามแบบนี้นะครับ โดยแต่ละด่านนั้นก็จะมีให้เราสะสมดาวนะครับ เก็บดาวครบก็จะสามารถรับรางวัลได้นะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ดาวพวกนี้นะครับ นี่ก็จะรับรางวัลพวกนี้ได้ ขาดอีกหนึ่งดาวนะ ผมถึงจะรับของไอ้ตรงนี้ได้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะ ส่วนอ่าฟังก์ชันตรงนี้ก็คือของรางวัลเหมือนกันนะครับ ที่เราจะสามารถรับได้เมื่อเราผ่านด่านตรงนั้นไปแล้วนะครับ อันนี้ต้องผ่านด่านหกขีดยี่สิบนะครับ เจ็ดขีดสิบนะครับ แล้วก็เจ็ดขีดสามสิบนะครับ ก็คือด่านถัดไปนั่นเองนะครับ ถึงถึงจะสามารถมารับรางวัลตรงนี้ได้นะครับ ส่วนไอ้ฟังก์ชันตัวนี้ก็คือการจัดตั้งทีมนะครับ setting อ่าทีมของเราว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนลงไปต่อสู้ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตัวละคร leader นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นตัวละครที่เราสามารถเลือกอ่าเลือกเอาไปลงได้นะครับ แต่ตัวนี้มันก็สามารถเลือกเอาไปลงได้เหมือนกันครับ แต่ต้องมีเลเวลที่ปลดล็อกไปแล้ว หรือว่าต้องผ่านด่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ มันจะมีตัวละครที่เป็น leader อ่าเยอะแยะนะครับ ให้เราได้เลือกเปลี่ยนกันด้วยนะไอ้ตัวนี้นะ อันนี้เดี๋ยวจะไปแนะนำอีกทีแล้วกันนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็อ่าเลือกตัวละครไปนะครับ แรกๆมันก็จะเปิดให้แค่ประมาณ สองสาม ตัวละครนะครับ พอเล่นผ่านไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วมันก็จะมีบอกนะครับเนี่ยพอเวลยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเนี่ย ตัวละครเราก็จะสามารถใส่เพิ่มขึ้นได้นะ อันนี้เราก็กดแบบนี้ไปเนี่ยแบบนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นไปแบบนี้นะครับ เราจะเอาตัวไหนออกแบบนี้นะครับ เราก็เลือกไปนะ
あなたの魂。
ถัดมานะครับ อันนี้ฮีโร่นะครับ ก็เป็นหน้าตาอ่าอัปเกรดตัวละครต่างๆนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดอัพเลเวลแบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเลเวลนะครับ ส่วนอันนี้มันจะให้เราเลื่อนขั้นแล้วเราจะต้องใช้วัตถุดิบพวกนี้นะครับ โดยวัตถุดิบพวกนี้ต้องไปถึงด่าน เจ็ดขีดหนึ่ง ก่อน เพราะว่าผมผมเล่นมาไกลแล้วนะครับ อันนี้แต่มันยังไม่ไม่เปิดให้เล่นนะครับ เพราะว่าเพิ่งถึงด่านหกเองนะครับ อันนี้อันนี้ก็จะใช้เงินนะครับ อันนี้นี่เหรียญเงินอยู่ด้านบนนะครับ ก็จะมี skill ต่างๆนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเลเวลดาวด้วยนะครับ แต่ต้องใช้ชิ้นส่วนตัวละครนั้นๆนะครับ เหมือนเกมทั่วๆไปเลย อาร์ พี จี ทั่วๆไปเลยนะ แล้วก็ยังมีการใส่อุปกรณ์ได้ด้วยนะครับ นี่เราสามารถกด Quick Load ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวเกมมีภาษาอังกฤษเห็นไหมครับ แนบๆมาอยู่ด้านล่างภาษาเกาหลีนะครับ แล้วก็สามารถกดเลือกได้แบบนี้นะครับ ก็จะติดตั้งอ่าไอเทมต่างๆได้นะครับ นี่พอเลือกนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปนะ แล้วก็กดที่นี้นี่ครับ
私はまだまだ。
มันก็จะเป็นการอัพเลเวลให้ตัวละครเห็นไหมครับ แบบนี้ ก็เพิ่มไปนะครับ อัพเลเวลไป พอเลเวลตันเสร็จแล้วก็จะเป็นการอัปเกรดตัวละครเลื่อนขั้นนั่นเองนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการพัฒนาตัวละคร
うん。まあまあかな。
แล้วก็ยังมีพวก costume ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ โดยแต่ละตัวละครก็จะมี costume แตกต่างกันไปนะ
ようこそ、
แต่บางตัวก็ไม่มีนะครับ
アンヌ人形劇団へ。
นี่แบบนี้ ก็ต้องเลือกดูนะ
こんにちは、リーダー様。
โดยวิธีการตะลุยด่านนะครับ เพื่อนๆก็เลือกด่านที่อยากจะลงไปนะ อันนี้ผมเลือก ห้าจุดหก นะครับ ก็จะมี quest นะครับ ผ่านด่านภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วินะครับ ถึงจะได้เพชรอ่าสีฟ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ เอช พี ภายในทีมห้ามเหลือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ขนมปังในการอ่าลงนะครับ หรือ stamina นั่นเองนะ นี่แล้วก็กดไปนะครับ จากนั้นนะครับ ตัวเกมก็จะมีระบบ auto ให้เราเลือกนะครับ โดยที่ auto จะอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ auto ส่วนอันล่างนี่คือจะเป็นการเร่ง speed นะครับ โดยการเล่นนั้นมันจะมีเกรด stamina ตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆกดลากตัวละครลงไปแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัว leader เรานะครับ ถ้าตัว leader เราเลือดน้อยหรือว่าต่ำหรือว่าหมดไปนั่นเองนะ ก็เราก็จะแพ้นั่นเองนะครับ นี่เราก็วางไปแบบนี้ เลือกวางได้นะครับ ก็รอเกรด stamina เต็มนะครับ แล้วก็ skill นะครับ leader เราจะใช้ skill พวกนี้ได้นะครับ แต่หลอดสีส้มเนี่ยจะต้องโหลดโหลดเต็มก่อนนะ ถึงจะกดใช้ skill ได้อันนี้
夢のごとく
เดี๋ยวลองดูนะครับ
邪魔するな。
ก็ตีไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็วางตัวละครกันไว้นะครับ กัน leader เรา อันนี้ leader ฝั่งเขานะครับ ถ้า leader ฝั่งเขาตายเราก็จะชนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ พวกสกง skill อะไรพวกนี้เดี๋ยวตัวละครมันใช้ให้เราเองนะครับ
人形たちを甘く見ないで。
เดี๋ยวใกล้เต็มแล้วนะ
万花の桜、夢のごとく。
เนี่ยพอเต็มแล้วเห็นไหมครับ เราสามารถกด skill ได้นะครับ กดเลือกไปแล้วเห็นไหมครับ leader เราออกไปตี ก็จะประมาณนี้ เราก็เลือกวางตัวละครไป
神罰を受けなさい。
อันนี้เราก็เร่ง speed ไปนะครับ ด้านล่างเร่ง speed นะ แล้วก็มีระบบแพ้ทางด้วยนะครับ เห็นไหม ก็ตามสัญลักษณ์นี้เลยนะ อ่า เดี๋ยวผมขอ auto ไปแล้วกันนะครับ
目覚めよ。そして咲き誇れよ。
เห็นไหมครับ leader เขาตายก็ชนะเลยนะครับ ประมาณนี้ และ dungeon ผจญภัยนะครับ ภายในเกมนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ที่จะเป็นด่านอ่าเนื้อเรื่องหลักนะครับ ตรงนี้นะครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะ ยังมีอ่าอีกโหมดหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆกดสวิตช์แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะมีอีกเนื้อเรื่องหนึ่งนะครับ หรือว่าอีกด่านหนึ่งให้เราได้ร่วมเล่นนะ นี่นะครับ เราก็ต้องมาตะลุยเหมือนกัน แต่ด่านนี้จะโหดกว่านั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ มีค่า ซี พี ที่สูงนะครับ อันนี้เป็น ซี พี ของเรานะครับ อันนี้ ซี พี ภายใน dungeon นะครับ แล้วก็ auto ไป
絶望せよ。雑魚。これが私の誇りよ。
悲鳴を上げ、許しを叫べ。
負傷三千、我を守護せよ。
行け、
私のペットちゃん。負傷三千、我を守護せよ。
悲鳴を上げ、許しを請え。
絶望せよ。
あらら、まだ終わりたくない
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
のに。
ก็จะได้รับไอเทมแล้วก็เหรียญในการอัปเกรดตัวละครนั่นเองนะ หรือเลื่อนขั้นตัวละครนะครับ ต่อไปตัวเกมก็มีระบบ พี วี พี หรือ Arena ให้เราได้ร่วมเล่นนะครับ โดยระบบ พี วี พี Arena เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านบนตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะ มันจะมีระบบ พี วี พี แบบรายวันนะครับ แล้วก็ พี วี พี แบบกับผู้เล่นคนอื่นนะครับ แต่มันยังไม่เปิดให้ผมเล่นนะ อันนี้อาจจะต้องตะลุยด่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันกดแล้วมันไม่ขึ้นเห็นไหมครับ ส่วนอันนี้จะเป็น พี วี พี แบบกับเพื่อนนะครับ เราสามารถเลือกเพื่อนได้ที่ออนไลน์อยู่นะครับเนี่ยเลือกแล้วก็มา พี วี พี กันได้นะครับ Setting Party ได้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น พี วี พี รายวันนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีระยะเวลาในการรีอะไรพวกนี้นะ โดยที่เราสามารถเลือก พี วี พี แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือก Quick Challenge ไปแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่เราก็จะได้ของรางวัลมานะ หรือว่าเราจะกดแบบ Challenge ก็คือจะเข้าไปตีเหมือนกับที่เราตะลุยด่านแบบนั้นนะ แต่เรากด Quick Challenge ก็ได้นะครับ เพราะว่า ซี พี เราสูงอยู่ ซี พี ภายในทีมเราเห็นไหมครับ ก็จะได้รางวัลแบบนี้ ส่วนไอ้รางวัลเหรียญพวกนี้นะครับนี่เราเอาไปใช้ในการแลกนะครับ มันอยู่ตรงน่าจะตรงนี้นะ อันนี้เป็นการตั้งทีมนะครับ ก็คือเลือกตัวละครเซตไว้นะครับ ว่าจะเอาตัวละครไหนลงนะ อ่า น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจ นี่ครับ ของรางวัลเหรียญตัวนี้ก็เอามาสุ่ม อ่า ตัวละครได้นะครับ สามพัน อ่า เหรียญสามารถสุ่มได้สิบครั้งนะครับ สามร้อย เหรียญได้ครั้งเดียวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ว่าจะสะสมไปยังไงนะ แล้วก็ยังได้เพชรจากตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นระบบ พี วี พี เบื้องต้นนะครับ สำหรับภายในเกมนี้นะ ส่วนอันนี้มันยังไม่เปิดจริงๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ต้องอาจจะต้องรอนะครับ หรือว่าตะลุยด่านให้ถึงก่อนถึงจะเปิดให้เราได้เล่นกันนะครับ ต่อไปตัวเกมก็ยังมีระบบ Dungeon รายวันให้เราได้ร่วมเล่นนะครับ โดยระบบ Dungeon รายวันนั้นจะอยู่ตัวนี้นะครับ Trial ตัวนี้นะครับ พอกดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราได้เล่นนะครับ แต่ไอ้สามอันด้านหลังเนี่ยผมยังเล่นไปไม่ถึงนะครับ ก็เลยยังไม่เปิดนะ อันนี้ต้องผ่าน หกขีดสิบหก นะครับ ถึงจะเปิดเห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วน สอง อันนี้มันเปิดแล้วนะครับ อันแรกนี่ก็จะเป็น Dungeon รายวันที่จะมีจำนวนรอบในการลงนะครับ โดยที่ไอเทมเราจะได้เป็นพวกนี้นะ โดยไอเทมตัวนี้นะครับ มันจะเป็นการสุ่มอ่าเศษฮีโร่ เอส เอส อาร์ นะครับให้เรานะ อันนี้พอเราได้รับมาแล้วก็น้ำยา อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นี่ครับ ก็จะมี มีให้เราลงนะครับ อันนี้ สี่ รอบเห็นไหมครับ อันนี้ก็นี้ก็ สี่ รอบเหมือนกัน นี่อย่างละ สี่ รอบนะครับ ก็อย่าลืมมาลงกันด้วยนะ อันนี้โดยการลงนะครับ ก็กดเลือกเข้าไปนะครับ แบบนี้ Challenge แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกเอานะครับ ว่าเราจะลงแบบด่านไหนนะ มันก็จะมีเกรด ซี พี นะครับ อย่างนี้ก็ ซี พี อยู่ที่ สี่พันหกร้อย กับ เจ็ดพันสี่ร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะปลดล็อกอีกทีคือเลเวลรวมเรานะครับ เลเวล ยี่สิบ นะถึงจะปลดล็อกได้ อันนี้เราก็ลองเลือกเป็นแบบนี้ไปนะ เราก็เลือกทีมฮีโร่ของเรานะครับ แล้วกดโอเคไป ก็จะเป็นหน้าตาเหมือนเราลง dungeon ปกติเลยครับ
絶望せよ。
ก็ auto ได้เหมือนกันนะ
はあ、これが私の誇りよ。はあ、はあ、万花の桜、夢のごとく。
เรียบร้อยนะครับ ก็จบไปก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เห็นไหมครับ ก็จะได้อ่าชิ้นส่วนเห็นไหมครับ ตัวละครด้วยนะ แล้วก็น้ำยา อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนกันเลยนะ ทั้งสามอันก็จะลงแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาลงกันให้ครบด้วยนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น dungeon รายวันอีกอันหนึ่งที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ อันนี้มันก็จะมีด่านให้เราได้เลือกเล่นนะ อันนี้มันเปิดแค่ด่านหนึ่งนะครับ นี่แบบนี้นะ ก็จะมีของรางวัลต่างๆนะครับ ให้เราได้รับกันด้วยนะก็จะใช้ stamina ถึง สามสิบ เลยนะครับ นี่เราก็เลือกฮีโร่ไปว่าเราจะเอาตัวไหนไปลงกันบ้างนะครับ แล้วเราก็กดลงไปเลย นี่โดยระบบตัวนี้ก็จะเป็นแบบอ่าเรากดข้ามไป อันนี้มันจะมีอ่า dialog นะครับ เนื้อเรื่องอะไรต่างๆนะครับ แนะนำมาเรากดข้ามไปได้นะ มันจะเป็นการเดินแบบนี้นะครับ นี่เก็บไอเทมเห็นไหมครับ ดู map ดีๆนะครับ นี่เก็บไอเทมนะครับ พยายามให้เพื่อนๆอ่าตีให้ครบก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้ไปตีตัวหลังๆดีกว่านะครับเนี่ยพวก monster พวกนี้นะครับ พวกไอที่บินๆอยู่อย่าเพิ่งไปตีนะครับ แล้วก็ยังมีเก็บไอเทมภายใน map อย่างนี้ได้ด้วยนะครับ นี่กดไปอย่างนี้เห็นไหมครับ ไอเทมพวกนี้ก็จะไปอยู่ในกระเป๋าเรานะ เดี๋ยวผมพาไปแนะนำอีกที อันนี้นะครับ นี่เราจะต่อสู้ตัวนี้ใช่ไหมครับ นี่นี่มันจะมีอ่ารูปดาบไขว้แบบนี้นะ เราก็กดเข้าไป นี่แล้วเราก็กดไป เป็นการต่อสู้ เพื่อเราจะเดินต่อไปได้นะครับ ไม่งั้นมันจะยืนขวางเราอยู่แบบนี้
絶望せよ。
เรียบร้อย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็เดินให้ทั่วนะครับ นี่แบบนี้ นี่แล้วก็เก็บของนะครับ เก็บ อ่า เก็บไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีไอมอนตัวนี้ขวางอยู่ แล้วก็ต้องต่อสู้ไป เพราะว่าไอ้ด้านหลังมอนมันมีไอเทมให้เราสามารถเก็บได้อยู่นะ
絶望せよ。万花の桜、夢のごとく。
นี่ครับไอ้ด้านหลังเห็นไหมครับ มันมีลูกศรอยู่เห็นไหม นี่แล้วก็กดเก็บไป ก็จะมีไอเทมที่เราสามารถรับได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตาม map นะครับเนี่ยพยายามสังเกตดูแล้วก็กดเก็บให้หมดนะครับ นี่แบบนี้ ก็เดินเดินไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องอะไรขึ้นมาให้เรานะครับ นี่แล้วก็กดออกไปก็ได้นะครับ อยู่ด้านล่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ ที่เราสามารถ รับไอเทมเข้ามาแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็พวกรายละเอียดอะไรพวกนี้นะไม่มีอะไรนะครับ และตอนนี้ตัวเกมก็ยังมีกิจกรรมภายในเกมให้เราได้ร่วมเล่นนะครับ โดยกิจกรรมภายในเกมให้เรากดมาที่โบนัสตัวนี้นะครับ ก็จะมีล็อกอินครบ แปด วันนะครับ ก็จะได้ฮีโร่ เอส เอส อาร์ ไปด้วยนะครับ สี่ วันก็ได้ฮีโร่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ไอเทมมากมายจากตรงนี้นะ ถัดมานะครับ อันนี้เป็นการใช้ตั๋วสุ่มนะครับ ให้ครบ สิบ ครั้งนะครับ เราก็จะได้อ่าฮีโร่ เอส อาร์ ด้วยนะครับ ภายในนี้ด้วยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการผ่านเนื้อเรื่องนะครับ หรือว่าอันนี้ผ่านเนื้อเรื่องบทที่ สาม บทที่ สี่ บทที่ ห้า นะครับ แล้วก็บทที่ หก บทที่ เจ็ด นะครับ แล้วก็บทที่ เก้า อะไรพวกนี้นะครับ ถึงบทที่ สิบเก้า เลยนะครับ ก็จะได้รับไอเทมพวกนี้ได้เห็นไหมครับ มีกล่องที่เปิดสุ่มตัวละคร เอส เอส อาร์ ด้วยนะครับ นี่เราก็ตะลุยเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้โดยระบบสุ่มกาชาปองนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ Connect ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปนี่ครับ ก็จะมีระบบกาชาให้เราเลือกสุ่มนะครับ เราอยากได้ฮีโร่แบบไหนนะครับ ถ้าเราสุ่มในโหมดนี้ก็จะได้โอกาสฮีโร่ที่จะได้ไอ้สองตัวนี้นะครับ มากกว่านะครับ นี่แบบนี้เลยนะ ก็ไล่เรียงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมีสุ่มแบบใช้เหรียญกิลด้วยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญกิลนะ ตัวเกมมีระบบกิลให้เราได้เข้าร่วมด้วยนะครับ โดยที่ระบบกิลนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ด้านล่างนี้เลย เข้ามานะครับ นี่ก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาจอยแล้วนะครับ นี่ผมได้ลองสร้างขึ้นมานะครับ นี้ระบบกิล นี่ก็จะเป็นรายละเอียดกิลนะครับ หน้าแรก ถัดมาก็จะเป็นเช็คอินอะไรพวกนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกแบบเขากดขอเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ไม่มีอะไรนะ ถัดมาก็เป็นรายละเอียดนะครับ detail นะว่าใครจอยเข้ามานะครับ ไม่มีอะไรในหน้านี้นะ อันนี้ก็จะเป็นการ donate นะครับ โดยที่เราสามารถเลือก donate ได้นะครับ ใช้เงิน donate นะครับ ก็จะได้แต้มน้อยหน่อย แต่ถ้าเราใช้เพชร donate นะครับ ทีละ สามสิบ นะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ก็จะสามารถได้รับเหรียญกิลเยอะนะครับ แล้วก็ยังเอาเหรียญกิลเนี่ยไปสุ่มไอเทมได้นะครับ หรือ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เอาไปสุ่มไอเทมนะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญกิลให้เราสะสมด้วยนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบกิลนะ นี่จะเป็นประมาณนี้นะ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันด้านข้างนี้กันบ้างนะครับ โดยฟังก์ชันด้านข้างนี้นะครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษเขียนบอกอยู่แล้วเนาะ แต่ผมจะอธิบายเพื่อนๆบางคนที่ไม่ทราบแล้วกันนะครับ โดยไอ้ leader ตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกเลยที่เราสามารถเปลี่ยน leader ได้นะครับ และยังสามารถอัปเกรดอะไรพวกมันได้ด้วยนะ นี่ก็จะมีทั้งรายละเอียด skill อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สามารถอัปเกรดได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ Quick Upgrade เห็นไหมครับ เป็นเลเวลสิบเก้าแล้วอะไรแบบนี้นะครับ นี่กดบวกไปเลยนะ อันนี้เป็น leader ที่เราสามารถเลือกได้นะครับ นี่แบบนี้แต่ไอ้พวกนี้ที่ยังเลือกไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่มีตัวละครนะครับ เห็นไหมครับ มันจะต้องใช้ชิ้นส่วนนะครับของตัวละครนะ นี่แบบนี้ถึงจะปลดล็อกนะครับ ถัดไปนะครับ ตัวเกมก็ยังมีระบบอ่า อ่าอัปเกรดตัวละครนั่นเองนะครับ จะอยู่ด้านล่างถัดลงมานั่นเองนะครับ พอกดเข้ามาแล้วเราก็เลือกนะครับ ว่าเราจะอัปเกรดตัวละครตัวไหนนะ เราก็กดเข้าไปนะครับ นี่อย่างอันนี้เขาให้ติดตั้งนะครับไอเทมให้กับตัวละคร เรากดเข้าไปแบบนี้ เราก็เลือกติดตั้งแบบนี้ได้นะครับแล้วเราก็คลิกแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะ แล้วก็มีอัพดาวเหมือนกันนะครับ อันนี้ได้แนะนำไปแล้วแหละอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ
イリュージョンもリアルも
ก็อัพเลเวลกดกดเข้าไปตรงนี้นะ
ただ一つのルールに従っ。
นี่พอเลเวลตันปุ๊บก็เลื่อนขั้นตัวละครนะครับ เป็นบวกสองนะ แต่ต้องใช้ไอเทมพวกนี้เราก็กดบวกไปได้นะครับ มันก็จะมีบอกนะครับว่าไอเทมจะ drop จาก dungeon ไหนนะครับ แล้วก็ใช้เงินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ status ต่างๆ ภายในตัวละครนะ นี้ก็จะเป็น skill นะครับ เราสามารถกดดูได้นะครับ แบบนี้นะก็ลองแปลๆดูเอานะครับ ก็ใช้ Google แปลเอาก็ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการอัปเกรดตัวละครนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะมีระบบอัลบั้มนะครับ ตัวละคร เราสามารถกดเข้าไปได้แบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็กดเข้าไปอีกทีนะครับ สามารถรับเพชรได้อย่างนี้เห็นไหมครับ พอเรามีตัวละครใหม่ๆนะครับ เราก็มารับเพชรอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ แล้วเราก็ยังสามารถส่งของให้ได้นะครับ นี่ ของให้กับตัวละครพวกนี้ได้นะครับพอเราส่งครบนะครับ มันนี่มันจะมีเกรดหัวใจแบบนี้ใช่ไหมเรากดส่งไป สมมุติว่าผมเอาตัวละครตัวนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวกันนะ น่าจะอยู่ตัวตัวนี้นะครับ นี่ผมต้องการส่งให้กับตัวนี้ใช่ไหมเอ้ยตัวนี้สิ อ่า นี่ครับ ผมก็เลือกไอเทมไป แล้วผมก็เลือกส่งเห็นไหมครับมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ありがたく受け取ろう。
เห็นไหมนี่
ありがたく受け取ろう。
พอเพิ่มถึงขั้นเห็นไหมครับนี่
ありがたく受け取ろう。
นะครับ นี่
ありがたく
แบบนี้เห็นไหมครับก็จะเป็นประมาณนี้
己の価値を証明してみせろ。
ก็จะมีค่าความสนิทเพิ่มขึ้นนี่เห็นไหมครับ
この混沌たる世界では
ก็จะเพิ่ม status ให้กับตัวละครเราได้ด้วยนะ
強き者だけが生き残れる。そう簡単に死んでくれるなよ。
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับระบบอัลบั้มนะ ก็จะมี memory ต่างๆนะครับ รายละเอียดหรือว่าวิดีโอภายในเกมนะครับ ให้เราดูดูย้อนหลังได้จากตรงนี้นะ ถัดมาก็จะเป็น store นะครับ
いらっしゃいませ。
store ภายในเกมนั่นเองนะ โดยที่ store นะครับ ตัวเกมจะมีแจกเพชรนะครับ นี่เพชรยี่สิบ แล้วก็ไอสัญลักษณ์ที่เราเอาไว้สุ่มฮีโร่ เอส เอส อาร์ นะครับ เศษของมันนั่นเองนะ กดรับได้แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับแล้วก็รับได้นะ
ありがとうございました。
กดได้สองหน้าเลยนะครับ สามหน้าเลยด้วยนะแต่หน้านี้ผมกดไปแล้วมั้งนะครับ
ありがとうございました。
นี่ผมกดไปแล้วนะ ก็เลยกดซ้ำอีกไม่ได้นะครับ ถัดมานะครับ ตัวเกมก็มีระบบอ่า quest รายวันนะครับนี่ เราทำเสร็จแล้วมันจะขึ้นเขียวๆแบบนี้แล้วกดรับไปแบบนี้นะครับ พอคะแนนเราถึงเราก็สามารถกดรับกล่องด้านบนได้ด้วยนะ นี่ก็อย่าลืมเข้ามาทำกันด้วยนะครับ แล้วก็มันทำไม่ยากนะครับ dungeon รายวันเนี่ย เราก็แค่อ่าอยากจะทำ quest นี้ใช่ไหมครับ เราก็กดที่ปุ่มไป มันก็จะพาไปทำอันนี้เป็นการส่งอ่า stamina ให้เพื่อนๆนะครับ อันนี้เรากดรับนะครับ อันนี้เรากดส่งเป็นประมาณนี้นะครับ และอันนี้เป็นระบบเพื่อนนะครับ เราสามารถกด add เพื่อนได้นะครับ ประมาณนี้ ระบบเพื่อนจะอยู่ด้านนอกนะครับ นี่ระบบเพื่อนจะอยู่ด้านบนนี้ นี่ระบบเพื่อนอยู่ด้านบนนะครับ นี่ก็อย่าลืมเข้ามาทำ quest รายวันกันด้วยนะครับ นี่แบบนี้ กดรับไปให้หมด ก็มีของแจกเยอะเหมือนกันนะ นี่เห็นไหมครับ พอรับเต็มแล้วเราก็มารับ item ด้านบนนี่แบบนี้เลยนะครับ ส่วนไอ item ที่เราได้ได้มานี่นะครับ กระเป๋าเราจะอยู่ด้านบนตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนี่ก็จะมีการ์ดต่างๆ ให้เราได้อ่าได้เปิดกัน แล้วก็มีกล่อง เอส อาร์ แบบนี้นะครับ ให้เราได้เปิดก็จะอยู่ในพวกนี้หมดเลยนะ ระบบถัดมานะครับ ตัวเกมก็ยังมีระบบช่วยเหลือหรือว่าอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆได้เล่นกันง่ายขึ้นนะครับ โดยที่ระบบนี้จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยเห็นไหมครับ จะมีกองเหรียญอะไรพวกนี้อยู่ด้านล่างตรงนี้นะ ให้เพื่อนกดไปนะครับนี่มันจะสามารถรับ item พวกนี้ได้นะครับ โดยที่เราสามารถรับเพิ่มนอกจากนี้ได้นะครับ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามนาทีที่เราไม่ได้ออฟไลน์อ่าไม่ได้ออนไลน์หรือว่าเราออนไลน์อยู่ก็ตามนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นให้เราแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะ พอเราได้เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรามีการ์ดแบบนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ มันจะบวกเพิ่มให้เรานะครับ ก็กด receive ไปนะครับ แบบนี้เลยนะ ก็จะได้รับ item ต่างๆเยอะแยะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีระบบห้องโถงนะครับ หรือว่าห้องตัวละครนั่นเองนะ กดเข้าไปนะครับ มันจะอยู่ด้านในนี้นะครับ นี่เห็นไหมก็เดี๋ยวรอสักครู่นะ มันมันจะโหลดช้าๆนิดนึงนะครับ นี่หน้านี้ นี่ครับ พอเรากดเข้ามาเห็นไหมครับ มันก็จะมีอ่า item ที่เราสามารถเข้ามารับได้เหมือนกันนะครับ นี่กดรับไปเห็นไหมครับ เราก็สามารถรับ item ได้ แล้วเรากดที่ต้นไม้นี้นะครับ นี่พอกดเข้ามาที่ต้นไม้นี้นะครับ นี่นี่ตรงนี้นะ กดเข้ามามันจะให้เราอัปเกรดได้นะครับ แต่อันนี้ผมอัพเลเวลเต็มไปแล้วนะครับ มันก็จะปลดล็อกตามเลเวลไปนะครับ นี่นะอันนี้อันนี้มันจะอัปเกรดได้อีกทีตอนผมเลเวลยี่สิบนะครับ แต่อันนี้มันยังอัพไม่ได้ถึงจะเป็นเลเวลสามนะครับ ก็จะสามารถใส่เครื่องประดับอะไรพวกนี้ได้นะครับ เนี่ยประดับห้องอะไรพวกนี้นะ เราสามารถคลิกนะครับ นี่คลิกนะครับ แล้วก็เลือกได้นะครับ เลือกได้นะว่าเราจะเอามันไปวางไว้ตรงไหน หมุนแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็สามารถใช้เพชรซื้อได้นะครับ ให้มันเพิ่มเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นระบบห้องโถงนะครับ ที่เราสามารถเอาตัวละครเนี่ยมาวางได้นะครับ นี่กดเลือกตัวนี้นะครับ นี่นี่ด้านล่างนี่ แล้วก็เลือกเอานะครับ ว่าเราจะเอาตัวละครไหนมาวางบ้างแบบนี้เลือกได้สี่ตัวนะ
全部お邪魔いたします。歴史も文明もこの私が守る。
นี่มันก็จะเดิน เยอะแยะในห้องเราแบบนี้นะครับนี่เราสามารถเลือกได้เห็น
喧嘩しに行くの？
考古学チャンネルの番組表は公式。
ไหมครับเอาไปนอน อะไรแบบนี้ได้เห็นไหมนี่แบบนี้เลย
こんにちは、殿下。
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้
今日はなぜか疲れました。
เดี๋ยว
今日はなぜか疲れました。
ก็จะประมาณนี้นะครับ
今日はなぜか疲れました。薬の時間、薬の時間。もっと
อันนี้ก็ลูบๆลูบๆได้เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับได้ค่าความสนิทเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ
リーダーの。
แล้วเราก็ยังซื้อเครื่องตกแต่งเข้ามาประดับเพิ่มได้นะครับให้เพื่อนกดเข้าไปตรงนี้นะรูปแปลงตรงนี้นะครับพอกดเข้ามานะครับมันก็จะมีทั้งใช้เพชรซื้อนะครับแล้วก็ใช้แต้มตัวนี้ซื้อนะครับไอ้แต้มพวกนี้ก็ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีแจกเข้ามานะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะให้เราได้เลือกซื้อนะครับนี่สมมุติเราจะซื้อตัวนี้นะ นี่มันก็จะมีให้เราเลือกแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกวางเอานะครับ modify เอาได้นะครับก็ถือว่าเป็นมินิเกมให้เราได้เล่นนะครับสำหรับเพื่อนๆหรือว่าสาวๆที่ชอบเล่นเกมแนวแบบนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับระบบนี้ ก็ไม่มีอะไรก็อย่าลืมเข้ามากดรับไอเทมบ่อยๆกันด้วยนะครับแบบนี้เลย โดยเลเวลรวมตัวละครเรานะครับจะอยู่ด้านบนมุมซ้ายบนนี่นะครับนี่เลเวลตอนนี้ผมอยู่ที่สิบเก้านะครับอันนี้จะเป็นค่า ซี พี รวมในทีมเรานะครับตอนนี้มีอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ยังมีกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับนี่นะให้เราได้ร่วมทำนะครับก็จะได้ชิ้นส่วนตัวละครตัวนี้นะแล้วก็ยังได้ skin ด้วยนะครับพอเก็บสะสมครบสี่สิบนะครับอืมก็จะเป็นประมาณนี้ตามวันเลยนะครับมีทั้งหมดเจ็ดวันนะครับนี่มันก็จะมีปลดล็อกให้เราเล่นนะครับเราก็สามารถกดปุ่มไปนี่อันนี้ให้เราเลื่อนขั้นดาวตัวละครนะนี่มันก็จะพาเรามาทำเลยนะครับก็ไม่ยุ่งยากนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับการทำกิจกรรมถัดมานะครับด้านบนก็จะมีการได้รับของรางวัลนะครับ ranking ใครอยู่ ranking สูงๆเรามารับของรางวัลได้จากตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมก็จะมีเพชรแจกเราแบบนี้นะครับก็สามารถมาซื้อได้จากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับอ่าไอเพชรสีฟ้าเนี่ยมันเอาไว้ใช้อะไรในเมื่อเรามีคูปองไปแล้วใช่ไหมนี่เรามีคูปองแบบนี้อยู่แล้วนะเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันดูนะครับไอเพชรตัวนี้นะครับสีฟ้านี้ให้เพื่อนๆมาที่ Store นะ
いらっしゃいませ。
แล้วเลือกน่าจะตัวล่างๆผมก็จำไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวก่อนขอหาก่อนนะอันนี้จะเป็นระบบร้านค้านะที่เราใช้เพชรซื้อได้นะครับนี่ไอหินที่เราเอาไว้เลื่อนขั้นตัวละครหรือตีบวกตัวละครนั่นเองนะสามารถมาซื้อได้ตรงนี้นะ นี่นี่ครับเพชรให้เรามาหน้านี้นะครับเลือกไอตัวนี้แล้วก็มาหน้านี้นะครับหน้าที่สามตัวนี้นะจะสามารถซื้อได้สิบใบนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับอันนี้เดี๋ยวเราลองซื้อดูนะ นี่แล้วเดี๋ยวเราลองไปสุ่มกันดูนะครับนี่กดไปที่ Connect นะครับ อันนี้ ผมได้ตัวละครตัวนี้มาแล้วเดี๋ยวผมลองสุ่มตัวนี้ลองดูนะ ส่วนตัวอื่นยังไม่มีตัวไหนนะครับที่น่า ที่น่าสุ่มนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูเรทกาชาภายในเกมนี้กันดีกว่านะครับผมว่าเกมนี้ไม่ค่อยเกลือนะครับเพราะว่าตัว เอส เอส อาร์ ออกง่ายอยู่นะไม่รู้นะผมสุ่มมายังไม่เกลือนะครับอันนี้ อันนี้เดี๋ยวเราลองสุ่มแบบสิบครั้งลองดูนะครับผมอยากได้ตัวนี้นะครับน่ารักดีนะ
メイドのポン。
ได้ อาร์ นะครับ
ハロー。私。
ถ้าได้ซ้ำเราก็ได้เป็นชิ้นส่วนตัวละครมาแทนนะ
世界の
の名はミア・シルビー。
メイド。
นี่ เอส อาร์ มาแล้วหนึ่งตัว
ごきげんよう。
โอ้ เอส เอส อาร์ ไม่ออกนะครับ รอบแรกไม่เป็นไร ลองสุ่มตัวนี้ลองดูนะ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ออกง่ายอยู่นะ
こんにちは。やっほー。
โอ้ สองตัวแล้ว
あの。
โอ้โห S เอส เอส อาร์ ยังไม่ออกนะครับ ไม่เป็นไร ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ
こんにちは。ハロー。
物事の。
アモンホ。
โอ้ย เอส อาร์ ไปไหนหมด
アモンホ。
แต่ผมเคยสุ่มแล้วนะ มันก็ไม่เกลือนะครับ อันนี้ขาดอีกตัวหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวเราลองซื้อ ลองซื้อเพิ่ม
いらっしゃいませ。
นี่ซื้อเพิ่มใบหนึ่งนะ ต้องให้ได้ตัวเนี้ย อ่ะตัวนี้น่าจะได้ เอส เอส อาร์ ครับ ได้แน่นอนตัวเนี้ย
あの、ハロー。私は。
นี่ไงครับ เอสเอส
我
อาร์ได้แล้วเห็นไหม
はアイシュワリア海部。
ก็ไม่เกลือมากสักเท่าไหร่นะครับก็สะสมเพชรกันแล้วก็มาซื้อตั๋วสุ่มเอา
お前が雇い主か？言ってお
ハロー。よ。
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนตัวละครที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะ เพื่อนๆกดที่ตัวละครนะครับแล้วเลือกตัวนี้นะครับ
なんだ、
นี่นะแล้วก็เลือกเอานะครับ
呼んだか。
ว่าจะเอาตัวไหนออกมายืนโชว์นะ อย่างเช่นผมจะเอาตัวนี้ออกมายืนโชว์นะครับ ก็เลือกแล้วก็กดย้อนกลับมาแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็ยังมีการกดจดหมายให้มันได้ด้วยนะครับ นี่เราก็จะสามารถรับไอเทมต่างๆได้แบบนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับรายละเอียดต่างๆภายในเกมที่ผมเอามาแนะนำ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ โดยตัวเกมไม่ต้องต่อ วี พี เอ็น เล่นนะครับ สามารถติดตั้งแล้วก็อัปเดต patch แล้วก็สามารถเล่นได้เลยนะ โอเคครับ ก่อนจากกันยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆและเทคนิคการเล่นเกมแบบนี้ที่ผมเอามาแนะนำอยู่เรื่อยๆแน่นอนครับผมแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ